พี่คิดว่าคนที่เพิ่งรู้จักทางบีบีเนี่ยเขาจะจริงใจกับพี่ว่า
คิดว่าไม่ค่ะ เพราะว่าคนที่รู้จักทางบีบีเวลาเขาพูดจาเขาไม่ได้แสดงออกมาทางคำพูด แต่ว่าเป็นการพิมพ์เป็นตัวอักษร
อ่าฮะ
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขารู้สึกไงกับเราคิดยังไงกับเรา
ครับ
ฉะนั้นก็ง่ายที่จะโดนหลอกแล้วก็ใช้มาไง
ง่ายจะโดนหลอก
ใช่ค่ะ
แล้วตั้งแต่เล่นบีบีมาเนี่ยทำให้การเรียนพี่เป็นไงบ้าง
การเรียนเหรอคะ
ดีขึ้นไหมครับดีขึ้น
การเรียนปกติค่ะถ้ารู้จักแบ่งเวลาแล้วก็ใช้ใน
อ่า
เวลาที่ไม่มีเรียนก็จะไม่มีผลกระทบอะไรต่อผลการเรียนค่ะแต่ว่าถ้าเล่นในเวลาเรียนนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอาแบบ
ตื่นเช้าไปด้วยนะ
มึงคิดว่าพวกกูเป็นคนยังไงเนี่ยเหี้ยกูมาเช้าของกูปกตินะ
สิ่งที่ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ทำไมวันนี้กูคลึก
นึกโอ้โหดูมันซุย
มันดีดมันดีด ไอ้นี่ก็บีบีหญิงเยอะมะเนี่ย
โอ้ยลืม
ลืมก็ดีนะกูเพิ่งซื้อบีบีมาใหม่บอดแคสต์ที่กูอยู่
เอ้ยจริงป่ะ
เฮ้ยจริงดิ
แล้วแฟนมึงขี้หึงมากเลยไม่ใช่เหรอวะ
ไป เออไม่เป็นไรหรอก
แฟนมึงไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอกนิดๆหน่อยๆคุยกันเล่นๆ
เออแฟนไม่ว่าเหรอ
เป็นกูกูรู้กูเสียใจแล้วเนี่ย
เฉยๆไม่ได้คิดอะไรมาก
เออได้ได้ไม่เป็นไรหรอกนิดหนึ่งแฟนคงไม่ว่าหรอก
เช็ดโคกแอดมาเป็นล้าน
เขาเป็นนักแอด
ต้องเช็คครบเลยแม่งเลอะชิบหายเช็ค
ชีวิตนี้กู
เช็คแม่งทั้งวัน
ทั้งคืนอ่ะทั้งคืนอ่ะได้ทั้งคืนอ่ะ นี่เลยดีกว่าทีเด็ดเลยคนนี้
วินเตอร์เอ
โอ้โหทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดพอพอพอเดี๋ยว
กี่โมงแล้ว
กี่นาทีเอง อะไรวะแค่นี้เอง ไป นี่ก็จะไปธุระ แล้ววันนี้มีเรียนอะไรบ้างวะ
ก็ไม่ค่อยมีเรียนอะไรเท่าไหร่มึงก็ไม่เรียนเนี่ยมึงก็มีบีบีแล้วนี่เรียนทำไม
กูนั่งบททั้งวันอ่ะเดี๋ยวจะสอบค่อยอ่านเอา
โอ้โหดูถูกดูถูก
หญิงเป็นล้านหญิงเป็นล้าน
เป็นล้านเลย
โอ้ยขี้โม้จังวะ
มึงจะดูไหมมึงจะดูไหมมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
ไปเลยเปลี่ยนโต๊ะแล้วไม่ไหวจริงเจอคนอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่มีพวกมึงกูยังมีบีบีอยู่เว้ยโอ้ เพื่อนพวกนี้
ร้อนแล้วดิ
ร้อนดิ ที่นี่เป็นใครวะ
ไปไหนมา
ก็เพิ่งมา
เฮ้ยมาป่านเนี้ยนัดกี่โมงนี่มันกี่โมงแล้วดูบ้างสิ
แป๊บเดียวเอง ครับขอโทษครับ
ดูบ้างสิไหนเอาบีบีมาดูสินี่ใคร
เพื่อน
เพื่อนอะไรเมื่อวานไปไหนกับใครมา
ก็เพื่อน เพื่อน
เพื่อนตลอดอ่ะอย่าให้พูดเลย
เอาก็เพื่อนเนี่ย อ้าว
ไม่ทำตัวอย่างเงี้ย
ก็เพื่อน
ไหนบอกว่ารักแล้วไง
ก็
ไม่ทำตัวอย่างเงี้ย
ไม่ได้อะไรก็เพื่อน
เพื่อนอะไร
ก็เพื่อนจริงๆเพื่อนจริงๆรักดิ
เพื่อนอะไรรักนะรักนะเนี่ยอะไร ไม่รักเราแล้วใช่
เฮ้ยก่อนดิฟังเราก่อนดิอย่าเพิ่งไปดิ ไปฟังก่อนดิ มึงมาหากูหน่อยดิอยู่สวนอ่ะ มาหากูหน่อย กูมีเรื่องเครียดๆอ่ะจะให้กูระบายให้มึงฟัง เออเร็วๆนะ
เอาว่าไงเป็นไงเนี่ย
เขาจับได้เหรอวัน มา
แฟนมึงเหรอ
เอาแล้วมึงทำไงเนี่ย เขาบอกเลย
จบเลยดิ
ทำไมเขาจับได้วะ แต่ก็เขาดูดีๆด้วย
ก็กูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันจะมีจริงใจที่ไหนอ่ะ
ว่างั้นอ่ะ
แล้วมึงก็กูอยู่เลย จำไว้
ไม่เป็นไรมึงกูมี2โหลเดี๋ยวกูจัดให้โหล
จัดเลยวันนี้ได้ไหมวันนี้ได้ไหม
หญิงอ่ะมึงจำไว้เพื่อนยังไงก็ตัดกันไม่ขาดด้วย มีโกมึงไม่ห่วง
ตัดไม่ขาดเลย
นี่แหละชีวิตกู
ครับน้องคิดว่าคนที่รู้จักผ่านทางบีบีมันจะจริงใจกับน้อง
ก็น่าจะมีความจริงใจนะคะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า คงไม่มีคนที่เลวร้ายขนาดนั้น
จริงดิ โอเคครับ
ไม่จริงใจ
ทำไมไม่จริงใจ
ก็เหมือนแบบมันยังไม่เคยเจอหน้ากันแล้วก็เล่นบีบี
แค่นั้นหรอ
ก็รูปแบบบางคนมันก็เฟกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้อ่ะถ้าใช้
ก็มันมีหลายแบบแล้วถ้าแบบเพื่อนก็แบบมีบ้าง
ก็มีครับแต่ต้องดูดีๆว่า อยู่ที่นิสัยของแต่ละคน ก็ บีบีมาคุยได้หลายคน
เราก็ต้องดูก่อนว่าคนที่เรารู้แลกบีบีกันเนี่ยใช่คนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เราไม่รู้จักถ้าสมมติคนที่เรารู้จักเนี้ยเราก็ยังไว้ใจเขาได้อยู่ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เราเพิ่งรู้จักเนี้ยเราอาจจะคุยกับเขาน้อย
ไม่นะในความรู้สึกแบบว่า ไม่เคยเห็นหน้ากัน
แล้วทำไม
ก็ไม่เคยแบบไม่เคยรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่คิดว่าไม่รู้จัก
พี่ว่ามันแล้วแต่คน แล้วแต่ว่าเขาเป็นรุ่นน้องเรารุ่นพี่รุ่นเดียวกันเลย ก็ต้องดูการคุย ว่าเขาคุยยังไงลักษณะไหน
นับเลย
คนหน้าเอาตัวตื่นเต้นอ่ะ เอาคนอื่นหาคนอื่นไม่ได้เหรอ
นี่เอาเสื้อลงมาอย่างนี้
บอกเวง
ตบเสื้อทีนึง
ไม่ถ่ายแล้วหน้าสวยกว่าวะ
ไอ้เหี้ย
3 2
เดี๋ยวดิโห
โอ้ นึกนานไปแล้วเนาะ
ไปไกลไป
มาจัดมา
3 2 1 action เอาจะเตะบอลทำไมอ่ะ นี่แบบนี้ ออกแน่
หาวง่วงไหมง่วงน้องหาว
ฉ่ำๆไม่ตาแล้วมันแค่ฉ่ำ
หน้ามึงแดงมากเลย
ว่าไงวะ เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไรบ้างเฮ้ย
นี่เขาจับได้เหรอ
ใช่เหรอ เฮ้ยต้องทำไงอ่ะ
เขาบอกเลย
บอกเขาให้มาคบกูดิ
ไม่เคยเลยอ่ะมาช่วยเพื่อนหรือมาทำเหี้ยอะไร
ทำไม
อัดไหม
ครับ
เธอเริ่มใหม่ คนเดียว